สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมา พูดถึงการใช้งาน สาม วันแรกนะครับของ Galaxy A ห้าสิบหก นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าคลิปนี้มันมีสาเหตุของการที่ อาจจะทำให้ข้อมูล สาม วันเนี้ยในรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนของ เอส ยี่สิบห้า นะครับ ที่ทำตอนต้นปี เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อาจจะ เล่านิดนึงก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังกลัวเรื่องของรายละเอียดว่ามันจะกระทบใครหรือเปล่า แต่ว่า มันมันมีสาเหตุนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่ะสำหรับ Galaxy A ห้าสิบหก เนี่ยที่ผมก็ซื้อมาใช้งานเนาะ ก็ในรอบนี้เราไม่ได้แกะกล่องครั้งแรกอะในวันเปิดตัวแล้วนะครับ เพราะว่า Samsung ดอท คอม ยังไม่ขายเอง ผมก็เลยต้องซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ซึ่งก็รู้อีกทีคือวันที่ สิบห้า แล้วอะก็เลยต้องซื้อ สิบห้า แล้วก็ได้มาแกะกล่องอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนั้นนะครับ ก็ดีเลย์มา สองสาม วันนะครับ แล้วก็ได้มาใช้งาน คราวนี้เนี่ย เอ ห้าสิบหก ที่ผมได้ซื้อมาและแกะกล่องในวันนั้น และที่อยู่ตรงหน้าเราณตรงนี้ คนละเครื่องกัน นะครับ คนละเครื่องกัน มันมีเหตุผลที่ว่า เอ ห้าสิบหก ณ วันนั้น กับวันนี้เนี่ย อายุการใช้งานมันต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมไปพบ จุดเดียวนะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ของใหม่ มันคือของที่แกะแล้ว นะครับ แล้วเอามาขายให้เรา โดยไม่บอกเราล่วงหน้าว่ามันคือของที่แกะแล้ว นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูนะครับ คร่าวๆ อ่า ปกติเนี่ย เอ ห้าสิบหก เนาะ ซีลอะครับ ที่เขาเป็นซีลพลาสติก ลองกลับไปดูในคลิปเก่านะครับ อันนี้ผมบอกก่อนด้วยลักษณะคร่าวๆภายนอกนะ ซึ่งอันนี้ไม่การันตี แต่คือสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ไอ้เจ้าซีลพลาสติกที่ห่อกล่องอะ มันไม่ตรง นะครับ มันไม่ตรง ซึ่งผมก็เอะใจแล้วว่า ปกติอะซีลมันจะตรงทุกรุ่นเลยที่ผมไปเคยไปดู แต่ว่า บางรุ่นมันก็ไม่ตรง แต่ก็ไม่ตรงถึงถึงขั้นเบี้ยวไขว้อะไรขนาดเนี้ย แต่มันจะค่อนข้างจะ ตรงอยู่ นะครับ ถ้าย้อนไปดู เอ สามห้า เอ ห้าห้า นะครับ Z Flip หก อะไรพวกนี้นะ มันก็ ก็จะมีซีลพลาสติก แต่ว่ามันจะไม่เฉแบบเบี้ยวเละ แต่ว่าไอ้เจ้ากล่องนั้นอะมันเบี้ยวเละ นะครับ อันนี้ผมก็เอะใจตอนแรก แต่ว่าก็ไม่อยากตั้งประเด็นกับพลาสติกอะเนาะ พลาสติกก็มีโอกาสที่จะ error ได้ แต่ว่า ก็นำพาไปสู่จุดที่เราเช็คจุดที่สองนะครับ จุดที่สองที่เราเช็คแล้วก็พบว่ามือถืออุปกรณ์ มือถือเครื่องนั้นเนี่ยครับ อุปกรณ์นั้นเนี่ยมันถูก reseal ก็คือ ตรงนี้ครับ สักครู่นะครับ ให้เข้ามาที่ setting นะครับ แล้วก็ลงมาที่ about phone นะครับ เมื่อกด about phone เนี่ยมันจะมีข้อมูลโชว์อยู่ สักครู่นะครับ โอเคเนาะ อ่า เมื่อกด about phone เนี่ยจะมีข้อมูลโชว์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะโชว์ I M E I serial อะไรพวกนี้นะครับ จะโชว์ Samsung Care Plus แล้วก็เหลือเวลากี่วัน ซึ่งข้อมูลตรงนี้คุณต้องมีการเปิดมือถือแล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ บางครั้งอาจจะต้อง require ตัว Samsung Account ด้วยเนาะ ก็บางครั้งผมก็เคยเจอที่ไม่ต้องใช้ Samsung Account บางทีก็ต้องใช้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันมันไม่ขึ้นอ่ะ อาจจะต่อ Samsung Account นะครับ เชื่อมอินเชื่อมต่อเข้าไปแล้วก็ล็อกอินเข้าไปมันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลเดียวกับแอปที่อยู่ในแอปตัว Member นะครับ ก็เมื่อตอนนี้ปุ๊บจะโชว์ตรงนี้ ซึ่งมือถือเราอะทุกทุกเครื่องนะครับ ต้องบอกทุกๆเครื่องนะ ของ Samsung อะครับณวันนี้นะ ทุกทุกรุ่นเลยทุกรุ่นทุกราคาเลยนะ มันจะซื้อ Samsung Care Plus ได้นะครับ ซึ่งแกะวันแรกเนี่ย มันจะต้องเหลือว่าเหลือเวลาในการซื้อ Care Plus สามสิบ วันนะครับ อันนี้บอกเลยนะ จะต้องเป็นอย่างนี้เสมอ ถ้าแกะปุ๊บ ยี่สิบเก้า อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ อย่างอันเนี้ย อันนี้ผมแกะเมื่อวานนะครับ พอแกะเมื่อวานเนี่ย วันเมื่อวานเป็นวันที่สามสิบเนาะ เหลือ สามสิบ วัน แล้วก็วันนี้เหลือ ยี่สิบเก้า วัน มันเขาการเขาดาวนับถอยหลัง อันนี้ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่วันนั้นที่ผมแกะ ไอ้เจ้าวันตรงเนี้ย มันเหลือประมาณสัก ผมจำไม่ได้ว่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด อะไรแต่ไม่ครบ สามสิบนะนะไม่ครบ สามสิบ นะครับ ก็เป็นประเด็นที่ผมสงสัยในจุดที่สอง ก็เลยขอในการเปลี่ยนมือถือมาเป็นเครื่องนี้แทนนะครับ อันนี้คือจุดในการเช็ค แต่ถ้าเกิดหน้านี้เข้าแล้วให้หาไม่เจอ about phone อยู่ตรงไหนนะครับ ไปแอป Samsung Member ได้เช่นกันนะครับ โดยแอป Samsung Member อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาไว้ตรงนี้เนาะ กด Samsung Member เลยนะครับ ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ให้กดไปที่แถบขวาสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะโชว์ว่าเหลือกี่วันนะครับ อันนี้ทำไมมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเวลาอัปเดตอินเทอร์เน็ตเนาะ บางทีข้อมูลตรงนี้กับตรงนั้นมันอาจจะมีตัวเลขเหลื่อมกันบ้าง เพราะว่าอันนี้เพิ่งข้ามวันมา แต่จริงๆมันต้องตรงกันนะครับ โดยโดยข้อมูลตรงนี้มันจะไม่ diff กันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณกดซื้อปุ๊บ ก็จะได้สิทธิ์ Samsung Care Plus ก็จะมาขึ้นหลอดแถวๆนี้นะครับ แบบที่ Galaxy S Series เขาได้แถมมา Galaxy สี่ Series เขาได้แถมมา อันนี้เข้าสู่คลิปเนาะว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้คลิปรอบนี้มาช้านะครับ แล้วก็คลิป สาม วันที่ผมใช้งานมาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่สามเนาะ วันแรกกับวันสองอยู่ในเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งรวมๆผมมาเล่าให้ฟังว่ามันใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องการใช้งาน โอเคนะครับ อย่างแรกก่อนเลย เอ ห้าสิบหก ในรอบนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงหลักๆ คือเรื่องดีไซน์นะครับ ที่กล้องเขาก็มีครอบเลนส์กล้องที่ทุกคนอาจจะอยากได้มานะครับ หรืออาจจะไม่อยากได้มาไม่ทราบ แต่ก็เขาให้มาแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าแกะได้ไหมก็ไม่แนะนำให้แกะ เพราะเขาติดกาวเหนียวแน่นอนนะครับ หรืออาจจะมีการเชื่อมต่อกับตัว body ของตัวกระจกหลังด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ถ้าแกะแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายแน่นอน อันนี้บอกก่อนเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เรื่องของขอบ body นะครับที่ใช้เป็นลักษณะเหมือนเป็นโลหะแล้วเป็นกลึงนะครับคล้ายๆ เอ ห้าสิบห้า เนาะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนซะทีเดียว เพราะว่าชิ้นงานตรงขอบๆเนี้ยเขาทำมาดีมากขึ้นกว่ารุ่น เอ ห้าสิบห้า นะครับถึงแม้ว่าจะมีความแบบโชว์ความเป็นโลหะโดยการกลึงโลหะให้เป็นแบบลายๆแบบเนี้ยก็ตามทีเนาะคือลายคล้ายกันมากจริงนะครับผมก็ติดกันรอยตรงก้นเพื่อป้องกันรอยเพราะ เอ ห้าสิบห้า เนี่ยเป็นรอยขนาดมากเนาะลายคล้ายๆรอยคล้ายๆตัว Galaxy Note ยี่สิบ ที่เป็นรอยตรงแถวก้นชาร์จนะครับ เนาะก็ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งถามว่ามันดูแพงมันดูดีไหมมันก็ดูก็ดูเป็นโลหะ เหมือนซัมซุงต้องการตะโกนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นโลหะแล้วนะอะไรประมาณนั้น เพราะรอยแบบนี้จะเป็นรอยแบบแห่งการกลึงโลหะเนาะซึ่งถ้าเกิดมีการไปขูดปุ๊บ นะครับก็จะ เป็นรอยได้เหมือนกัน แล้วรอยถ้าเกิดมีการขูดในการ ขูดในเป็นแนวตั้งเนี่ยแบบที่ไม่ใช่แนวนอนเขาอะหรือขัดกับลายเขาอะมันก็จะเกิดรอยถาวรได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขอเตือนไว้นะครับใส่เคสดีกว่า แล้วก็อีกอันนึงคือการราวมุมก็คือการทำมุมให้มีการโค้งลงก็จับถือง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำโค้งมุมตรงนี้มาแล้วเนี่ย ทำให้มันเรียกว่ายังไงดี มันลบมุมคมๆไปได้บ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความเป็นเหลี่ยมอยู่ จะเห็นเนาะ มีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ ผมลองจับถือเปลือยตอนใช้งานในบ้านนะ บอกเลยว่าไม่ happy คือแบบ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันยังมันมันยังมีความคมอ่ะ เนี่ยมองเห็นนน่าจะมองเห็นเนาะ ตรงเหลี่ยมตรงเนี้ย ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ฟังเสียงดู เห็นไหม คือแบบ ผมเอามือถูแบบนี้คือแบบ เอาว่ากันตรงๆนะ มีโอกาสเป็นแผลได้อยู่อะถ้าเกิดแบบคุณกำแรงๆ หรือว่าแบบมือไปชนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมา แล้วมาโดนมือถืออะเนาะผมว่าก็ ไม่ค่อย safe เท่าไหร่ส่วนตัวนะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ ดีไซน์เขาต้องการจะโชว์ว่ามันเป็นโลหะแล้วนะ มันมีความ ต่างจากรุ่นอื่นๆที่เป็น Galaxy A ด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ก็ ลองหาเคสสวยๆมาใส่แล้วกัน อันนี้ผมบอกประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องปุ่ม ปุ่มมันดีมาก ปุ่มมันดีกว่า เอ ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ ผมชอบมากๆ เพราะว่าปุ่มมันแน่น แล้วก็หน้าจุดตรงนี้ผมชอบที่สุดเลย ผมอยากให้ขอบๆมันเป็นเหมือนตรง island ตรงเนี้ย ที่เขาเรียกว่า Key Island เนาะ ให้เหมือนตรงเนี้ย ผมว่าจะจะดีมากเลยอะคือเพราะว่าตรงเนี้ยคือ feel สัมผัสมันดีจริงๆ มันดูแบบ ดูงานเสร็จแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้คือแบบดูทำงานไม่เสร็จอะ ความรู้สึกผมนะ ด้านบนก็จะมีไมโครโฟนนะครับตัดเสียงรบกวนเนาะ ซึ่งก็มีสองรูนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนตัวปกติในการอัดเสียงพูดคุยนะครับ ถาดซิมเป็นซิมบนล่างนะครับ บนล่างนะครับ เป็นถาดเล็กๆ ถาดเดียว ไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับ ก็เป็นชุดโมดูล เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสามตัว แต่ว่าก็จะมี เอ ไอ เข้ามานะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบตเตอรี่เนาะ แต่ว่าบอกก่อนว่าแบตเตอรี่ที่ผมให้ดูอ่ะ มันเป็นแบตเตอรี่ที่แบบ อ่า ก็เฉพาะของมือถือที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็คือเครื่องเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวผมขอชนข้อมูลให้ละกันคร่าวๆนะครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน ตอนใช้งานณวันแรกแกะกล่องเครื่องนู้นมาเครื่องนี้เนี่ย วันเครื่องนั้นใช้ประมาณวันครึ่งถึงสองวัน แล้วก็อันนี้อีกประมาณหนึ่งวันนะครับ แบตเตอรี่อ่ะ หนึ่งวันอ่ะ ลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้งานที่โหดๆนะ อ่ะผมลองให้ดูวันที่ ยี่สิบ ผมเปิดจออยู่ แปด ชั่วโมง นะครับ แปด ชั่วโมง แล้วผมดึงสายชาร์จประมาณสัก ราวๆเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับ แล้วผมก็ปล่อยเลย อันนี้คือปล่อยแบบ แทบไม่ใช้งานเนาะ ปล่อยเป็นนาฬิกาปลุก อะไรบ้าง แล้วก็เริ่มมาใช้งานจริงคือตอนช่วงหลังเที่ยงช่วงบ่ายก็ใช้งานหนัก อันนี้อัดเกมด้วยนะครับ เล่นเกมด้วย เล่น Asphalt Unite นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ มีการเติมพลังงานนิดนึงเพราะจะออกจากบ้านไปตอนเย็นนะครับ ไปซื้อของ แล้วก็ปล่อยไหลลงมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าแฮปปี้นะ กับแบตเตอรี่ที่แบบมันอยู่ทนขนาดนี้นะครับ คือการเปิดจอแปดชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ปกติแล้วต้องบอกก่อน มันค่อนข้างจะโหลดมากๆเลยนะครับ ส่วนเกมนะครับ ผมก็เล่นเกมที่ชื่อว่า Asphalt ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่าผมก็ไม่เล่นเกมเก่งเนาะ แต่ว่าเล่นให้เห็นว่ากราฟิกมันลื่นหรือไม่ลื่น แต่บอกก่อนนะว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันมากนะครับ เพราะว่ามันคือมือถือระดับกลาง ซึ่งก็พอใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แบบ ถึงกับขั้นมีปัญหา แต่ถามว่ามันลื่นแบบ ทันใจ ทุกคนไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเข้าขอเข้า Daily Event สักครู่นึง สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ว่ามีอะไรให้เล่นไหม เพราะว่าวันนี้ผมลองเล่นไปหลายชุดแล้ว โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน ว่ามันจะลื่นไหลได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูประมาณสัก แป๊บหนึ่งแล้วกัน ให้เห็นภาพเนาะ เนี่ยเวลาจับแบบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าค่อนข้างจะแบบ บาดมือนิดนึงนะครับ อ่ะเปิดลำโพงให้เลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดลำโพงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เนาะ คือลำโพงรอบนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะแบบ มีมิติมากขึ้นนะ มีความ balance มากขึ้น ถ้าคนชอบ เอ ห้าสิบห้า แบบเสียงที่เป็นเสียงแหบ เสียงแหลมอะครับ ของ เอ ห้าสิบห้า เนาะ ก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นลำโพงแบบที่เน้นเสียงกลางอะ แล้วก็เสียงค่อนข้างจะมาแบบ อิ่มๆสมบูรณ์เลยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงใน YouTube ให้ฟัง ด้วยนะครับ อ่ะ ใกล้จบเกมละเพราะว่ามันนับถอยหลังละเกมนี้เหมือนเป็นตัวที่แบบเก็บสกอร์เนาะเอามาแข่งขันกันนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะถามว่าเล่นเกมประมาณนี้แล้วเริ่มอุ่นไหมเริ่มร้อนไหมอุ่นครับอ่ะเรียนตามตรงเลยว่าอุ่นมันจะอุ่นประมาณท่อนหัวตรงนี้นะครับซึ่ง รู้สึกอะรู้สึกตรงเนี้ยนิดนึงแต่ว่าพอเลยท่อนล่างตรงนี้ไปอะจะไม่รู้สึกแล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยอุ่นไหมตรงนี้อุ่นเลยตรงนี้อุ่นเลยแต่อุ่นแบบ ผมว่าไม่เกินสามสิบห้าองศาความรู้สึกผมนะคือผมไม่ได้มีตัวเทอร์โมมิเตอร์ยิงนะแต่ว่าจับแบบเนี้ยมือไม่ลวกคือจับสบายๆ นะครับสบายๆเลย อืมขอบนี้คือจะอุณหภูมิเย็นกว่าตรงตรงนี้ด้วยอะนะครับซึ่งโดยรวมๆผมรู้สึกว่าเฮ้ย happy กับมันนะเฮ้ยมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่ถามว่ามันลื่นไหมที่เห็นในเกมมันก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับต่อมามาดู dyno ดู dyno จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ลองจะให้ดูการตอบสนองเนาะว่าการตอบสนองของตัวเกมเป็นยังไงบ้างเพราะเราติดกระจกหน้าจอไปแล้วนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยนะ มันก็ ก็ใช้ได้อยู่อะถามว่าไวไหมมันก็ไม่ได้ไวปื๊ดปาด นะครับแต่ว่าถามว่าขัดใจไหมก็ตอบว่าไม่ได้ขัดใจ นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเนาะต่อมาเพลงนะครับขออนุญาตเปิดเพลงให้ฟัง อ่าหลายคลิปผมติดเหลืองไปละ <laughs> เพราะว่าเปิดเพลงที่แบบมีลิขสิทธิ์เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ อ่าโอเคได้แล้วครับ Non License Music คือเขาแล้วโดนโดนติดเหลืองไปหลายรอบเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนหรือเปล่านะแต่ขอแป๊บเดียวแล้วกันนะครับไม่น่าไม่น่าจะโดนหรอก อ่ะเริ่มเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เพลงที่สามนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองเนาะแล้วก็ในเรื่องของตัว เพลงอะครับมันสามารถที่จะปรับได้ด้วยอย่างเช่นเข้าไปที่ตัว sound ตรงนี้เนาะแล้วก็เราสามารถที่จะปรับตัว sound ตรงนี้นะครับ Equalizer ได้นะครับว่าจะเอาเป็น Balance Dynamic Treble Boost ตรงนี้นะครับแล้วขณะที่ฟังเพลงปรับอะไรได้บ้างไหมนะครับเราก็ปรับได้เช่นกันสมมุตินะ ตรงนี้เนาะแล้วกดมาตรงนี้นะครับ เราก็กดที่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเข้ามาว่าเราปรับเสียงในโหมดอะไร ซึ่งเมื่อกี้จะอยู่ใน media ใช่ไหม นะครับ เราสามารถจะ volume limit ได้ด้วยนะของ media ว่าจะให้มันดังได้แค่ไหน ซึ่งอันนี้เป็นผลของ One ยู ไอ เจ็ด ด้วยนะครับอ้ออีกอันนึงลืมบอกว่าไหนๆพูดเรื่องของตัวลำโพงแล้วที่มันดีขึ้นแล้วนะครับ เรื่องของไมค์นะครับ ไมค์อ่ะมันสามารถจะปรับโหมดได้ด้วยนะ อ่ะสักครู่นะ ผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน มันคือตรงนี้นะครับ คืออันนี้ผมคุยผ่านตัวแอปพลิเคชัน Third Party คือพวก Messenger พวก ไลน์ อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งมีการใช้ไมค์นะครับ จริงๆโทรศัพท์ก็จะใช้ได้อยู่แล้ว เวลาขึ้นตรงไมโครโฟนตรงนี้ข้างขวาบน มันจะมีไมค์โหมด เมื่อเรากดเข้าไปแล้วอะ มันจะมีสามโหมดให้เลือกคือ Standard Voice Focus แล้วก็อีกอันนึงผมจำไม่ได้ว่า อีกสักโหมดหนึ่งจำไม่ได้ แต่ว่าสามโหมดนี้ต่างกันที่ว่า Standard คือแบบปกติเลย แต่ถ้า Voice Focus อะคือเน้นเสียงเรา เน้นเสียงคน เพราะฉะนั้นเสียงรบกวนน่ะมันจะถูกตัดออกหมดเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามโหมด เวลากดให้ลากบาร์ลงมาแล้วกดตรงไมค์โหมดเข้าไป มันจะมีให้ setting นะครับ ซึ่ง Voice Focus อันนี้จะดูดีสุดนะครับ อันนี้เป็นผลของ One ยู ไอ เจ็ด เช่นกันนะครับ แล้วถามว่า One ยู ไอ เจ็ด มีอะไรน่าปวดหัวไหม ลากซ้ายลงมา notification นะครับ ลากขวา ลากขวาตรงนี้นะ แถวแถวต้องขวาตรงนี้นะครับ ปึ๊บลงมาเนี่ย มันจะเกิดเป็นบาร์แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ สามารถสไลด์ในพื้นที่ว่างๆได้ ซึ่งถามว่าตรงนี้ มันพอไหม ถ้าไม่พอก็คือลากลงมานะครับ อันนี้คือ Control Panel นะครับ ก็ถามว่าจะปรับอะไรได้อีกไหม ปรับได้ครับ ปรับได้เหมือนเดิมก็คือกดดินสอไป นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ edit ตรงนี้ได้ ว่าจะเพิ่มจะลดอะไรพวกนี้นะครับ One ยู ไอ เจ็ด ค่อนข้างจะมีความ ใช้งานง่ายขึ้นพอกว่าพอสมควร ถามว่ามันคล้าย iPhone ไหม ผมก็ตอบว่า อืม นะตามนั้นนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กัน แต่ว่าก็ ก็มีข้อดีนะ เนี่ย มันก็มีข้อดี อย่างที่ เรียกว่าง่ายขึ้น ใช้งานสะดวกขึ้น แล้วก็ดูเข้าใจ แบบพี่เข้าใจแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากอะอย่างถ้าเกิดเป็น ยู ไอ หก ยู ไอ ห้า แบบมันจะต้องคิดนิดนึงว่า เฮ้ย จะต้องยังไงต่อนะ แต่อันนี้คือแบบทุกอย่างมันโชว์บนข้อมูลเราหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Panel Setting สามารถจะตั้งได้ว่าจะเอา together separate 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 ก็คือ เป็นแบบการแบ่งกันนะครับ แบบเมื่อกี้ แล้ว together คือการรวมกันนะครับ แบบนี้ คือลากแบบลากมา One ยู ไอ หก ก็คือมีสวิตช์ห้าตัวเนาะ แล้วก็จะมี notification นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู โอเค อันนี้คือแบบ ที่เป็นเหมือนแบบเก่านะครับ คือ together แต่ถ้าเกิด separate คือแบบใหม่นะครับ ซึ่งเราตั้งยังไงได้บ้าง เราก็กลับมาที่หน้านี้ แล้วกดดินสอ แล้วก็กด panel setting separate คือแบบใหม่ together คือแบบเก่านะครับ อันนี้คือ One ยู ไอ เจ็ด ที่เขาให้มาเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ คร่าวๆก่อนประมาณนี้สำหรับการใช้งาน สาม วันของ Galaxy เอ ห้าหก นะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่เจอปัญหาอะไรมาก ก็รู้สึกว่ามีความหนืดหนืดหน่วงหน่วงบ้าง ถ้าเกิดเรา ไปจับ เอ สามหก มาแล้ว ต้องบอกว่า เอ สามหก อ่ะ เวลาเราปัดแอปแบบเนี้ยนะครับ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความเนี่ย ปัดเข้าปัดออกเนี่ย ลองไปจับที่ช็อปดูนะ บอกเลยนะครับว่าตัว เอ สามหก อ่ะ ลื่นกว่าจริงๆ เร็วกว่าจริงๆ แต่ว่าเร็วกว่าสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น คือพอรู้สึกได้อะ แต่ถ้าเกิดถามว่าตาเรารู้สึกไหม แวบๆขึ้นมานิดนึง อะไรประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายก่อนปิดคลิป สาม วันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมให้ดูภาพถ่ายดีกว่า สำหรับตัว Galaxy เอ ห้าหก นะครับ ว่ามันเป็นยังไง สักครู่นะครับ คือภาพถ่ายเนี่ยผมได้แบ่งเป็นสอง สอง part โอเค อันนี้นะครับ เอ ห้าหก นะ อันนี้ถ่ายเป็นพื้นทางเดินนะครับ แล้วก็อันนี้คืออีกจุดหนึ่งเนาะ โดยใช้ เออขอโทษทีนี่จุดเดียวกัน อันนี้คือเลนส์มีสามระยะ อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ อันนี้คือเลนส์หลัก แล้วก็อันนี้คือเลนส์ตัว สอง เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง สอง เอ็กซ์ เมื่อคือ หนึ่ง เอ็กซ์ ที่มันซูมเข้ามาเนาะ ซึ่งถามว่าภาพมันแย่ไหม เนี่ยประมาณเนี้ย ผมว่าไม่แย่นะ แต่ว่ามันดูออกอะครับว่าภาพมีการเติมแสงด้วยซอฟต์แวร์ด้วย เอ ไอ ต่างๆนานาที่เขาใส่มาให้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูภาพอีกชุดดีกว่า เพราะว่าภาพของ เอ ห้าหก เนี่ย ผมมีภาพของเครื่องก่อนก่อนที่จะคืนเขาไปนะครับ อ่า มันจะอยู่ใน Galaxy Note ยี่สิบ สักครู่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสดเนาะ เพราะฉะนั้นท่อนไหนที่มันเป็น Airtime แล้วไม่อยากจะรอนะ รอได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปค่อนข้างจะยาว แล้วก็ผมไม่อยากจะดองคลิปไว้เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าคลิปนี้จะไม่ตัดต่อนะครับ อันนี้เห็นเนาะว่าอันนี้คือ เอ ห้าสิบหก นะครับ จอ Note ยี่สิบ เนาะ มันก็อาจจะมีสีแบบที่อาจจะไม่ตรงกับจอ ห้าหก นิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ อาหารอาจจะหิวนิดนึงนะครับ อันนี้คือ Ultra Wide อันนี้เลนส์ปกตินะครับ อันนี้ สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็ถามว่าแย่ไหมอ่ะ ผมว่าไม่แย่นะ ให้ดูแนวนอนแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ อืม โอเค ต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้อัดไปแล้วตัวมือถือมันร้อนเนาะ ก็เลยตัดนะครับ ก็เลยต้องอัดต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับภาพใน wallpaper เนาะนะครับ อันนี้คือระยะที่กว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งระยะนี้คือกด สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ ถามว่าแย่ไหม ไม่แย่เนาะ แต่ว่าก็ ก็ไม่ชัดนะครับ แต่พอเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Ultra Wide ก็จะนิดนึงนะครับ จะมีความแบบ ดีเทลหายนะครับ ต่อมาเป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้กลุ่มนี้เนาะนะครับ ที่ระยะนะครับ อันนี้ไกลขึ้นนะครับ ซึ่งระยะไกลขนาดนี้แน่นอนว่าจะเห็นแล้วว่ามันจะเริ่มเริ่มเละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ระยะปกตินะครับ คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าโอเคนะ ส่วนตัวนะ โอเคเลยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นพื้นไม้นะครับ พื้นไม้ ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ อันนี้คือ สองเอ็กซ์ เนาะ หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Ultra Wide นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆนะ ผมว่ามันไม่แย่นะครับสำหรับกล้อง เอ ห้าหก นะ ณ วันนี้นะ อันนี้ซอฟต์แวร์ชุดแรกนะครับ อาจจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วภาพอาจจะมีการเปลี่ยนไปจากนี้ก็เป็นไปได้นะ อันนี้ Ultra Wide Ultra Wide detail ที่แบบแสงเยอะขนาดนี้ ผมว่ายังไม่หาย ผมว่าเพดานตรงนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่น่าเกลียด แต่ว่าถามว่าขึ้นจอน่าเกลียดไหม ขึ้นจออาจจะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเป็นกล้อง หนึ่งเอ็กซ์ เนี่ย ผมว่าไม่อายใครแน่นอน คือดูไม่ออกว่าอันนี้คือกล้องมือถือที่ไม่แพงมากนะครับ อันนี้คือระยะ สองเอ็กซ์ เนาะ โดยรวมๆเนี่ยผมว่า เอ ห้าหก ในปีนี้นะครับ ค่อนข้างจะทำมาได้ดีในเรื่องของกล้องนะครับ คือ develop ขึ้นมาพอสมควร ถึงแม้ว่าสเปคกล้องจะไม่ต่างอะไรกับตัว Galaxy เอ ห้าสิบห้า มากนัก อันนี้คือ สาม วันแรกเนาะ ค่อนข้างจะคลิปยาวพอสมควรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการพรีวิว สาม วัน การใช้งาน สาม วันของ Galaxy เอ ห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมขอไปใช้งานเพิ่มเติมก่อน แล้วก็จะมาเล่าใน Post Review ให้ฟังว่าหลังการใช้งาน เจ็ด วันแล้วอะมีอะไรที่เป็นประเด็นที่น่ากังวลบ้าง มีอะไรที่เกิดปัญหาเพิ่มเติมไหม รวมๆเนี่ยแบตเตอรี่ถ้าใช้งานโหดๆเลยกี่วันกันแน่ เบาๆกี่วันกันแน่นะครับ ก็ สาม วันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย ใครมีคำถามอะไร สงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ผมจะหาคำตอบมาให้ ถ้าเกิดเรามีคำตอบตรงนี้ให้เนาะ แต่ถ้าเกิดคำตอบที่คุณคำถามที่คุณถามเนี่ย มันอาจจะไม่มีคำตอบสำหรับเรา ก็อาจจะขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ